พายชิปไหม สักหน่อย หรือไป hot zone ทีเดียว hot zone ดีกว่ามั้ง
เออโซนโซนโซนเหรอ
hot zone hot zone ขอเกาะทองกับยากระป๋องใหญ่สัก4กระป๋องอะ
โอ้
จะได้เล่นง่ายๆหน่อย แล้วก็ PK เงี้ยกับ Wingman ไปเลยอย่างเงี้ย PK ไอมีโชคทองด้วยอย่างเงี้ย Wingman แม็กม่วงกล้องคูณ1
โห
ซองไม่ด้วยเหรอครับ
สรุปลงไป ก่อนหนึ่ง
เออ ไม่มีอะไรเลย
เกาะแดงโคแดงให้เลย
โด นี่ไงอีโวอะ สมพรปาก
เกาะฟ้าว่ะ
เอาไปดิ
ซองสอง แหละเอ้ยไม่ใช่นี้ ในสองบอก เร็ว โอ้ย ตามหลังมัน โดนลุมว่าโดนลุม เฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
ช่วย มารับหน่อยมารับหน่อย จะลืมเกาะตรงนี้จะทนายไปผิด นายสองบอกเลย
ไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว มีตี้อื่นอีก อ้าวโดนปาระเบิดมั่วๆยังโดน ดาวหนึ่ง
ปัดได้ด้วย
หนีไปโน่น
โอ้ไม่ยิงเลย
เพราะติดชุดเร็วอ่ะ
โอ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะ
โอ้เจ็บเจ็บ คุณตี้เหรอวะ
ไปวิ่งเร็วอ่ะ
โลเวลี่โล วัดสัน มีเกาะม่วงนะใครไม่รู้ แวร์
โอ้
กำลังไป ดาวหนึ่ง
เฮ้ย ไง
เจ็บสอง
ออกมาข้างนอกแล้ว
โอเค
โอ้ย
สัตว์
กูเล่นในสองบอกเลยเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
เอ้ยปากกระบอกเก็บไม่ได้ จะอีโวแดงแล้ว21 damage
นี่เล่นในสองบอกอ่ะ นี่อย่าทุเรศไป มันได้คิวสองคิวเพราะ โอเคกับเป็นแนว
มีเกาะม่วงอ๋อมีครบกันแล้ว
<laughs> หันมามีครบกันแล้ว เออ
มีกระสุนไหม
กระสุนอะไรอะ
กระสุนสไน
ไป ไล่
ไลท์มีอะ
ไลท์กูมีเต็มเลย
100 อยู่ไหนหมดแล้วหมดแล้วล่ะเมืองเนี้ย
จริงอ่ะ
นี่ไงข้างบนนี่ไง
เฮ้ยข้างบน
สิบ
อ้าว
เอา
สอง
เรียบร้อยเรียบร้อย
โถ่เอ้ย
ยิง64อ่ะโดนหัวไปเลือดแดง แล้วมึงก็ยิงต่อจากกู
เออ
มีเสียงวิ่งมา
โดดลงไปข้างล่างแล้วเกาะม่วง
มาติดแล้วกูติด
ดาว โดดลงมา ออกเพื่อนมัน
คนนั้นตีมันได้เปรียบขับเลย
เกาะม่วง
มีแล้วอ่ะ
ไปทำไม
อ๋อ โดนที่เช็คไป72
Easy Easy GG
พอไปแรงสูงสูงก็
เดี๋ยวพอไปเล่นกับไดมอนด์กูก็ โอ้ยแฮกไอสัตว์แฮก ไปเข้าวงเถอะ
13 วินะ
วงมาฮะ
เกลียดผู้เสมอ
เน่บอกเกลียดพวกเสมอ
แต่งภายในมาให้ด้วย
ยังอีกนาน นี่ยังไม่ผ่านไป 5 นาทีเลยลงมาวงแรก
อะไรวะ
ที่บอก19 นาที
แค่เล่นเฮฟวี่ป่ะ
ยัง24อยู่เลย
ฟิล์ม
อยู่เดี๋ยวล้นละล้นละ
ฟิล์มมาแม็ก
ขาดแค่พวกยา
เอาแม็กม่วงมั้ย
เอา
มีแล้วใช่ไหม
ยังมีแค่แม็กฟ้ามา ไม่มันเหลือ
ไปครับ มาผมได้ใช้ เข้าอ่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยกำลังจะโหนเข้าไปแล้วเนี่ย เนี่ยไล่ๆตัวนึง ยิงหัว2 นัดอะ
วิ่ง
อยู่ไหนอะ โดนสแกนมาจากทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ยโดนหัว 105
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไปไหนกันเนี่ยแล้วกูก็ไป ไปละ
โดนหัว105ไอ้บัตรเท้าที่วิ่งมา
ค่ายิงไป47
เหรอ
ไม่ได้ถึง105มั้งเพราะค่ายิงไปก่อน
ฮะ
ไม่น่าได้เต็ม 105
แต่มันขึ้นเลข105แต่ไม่น่าได้
ไม่น่าได้เต็ม105 EQ อ่ะ
แน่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 
8เอง เจ็บจัด ยิงไก่จะให้ล็อกโอ้ได้ตั้ง8เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องบอกว่า
ต้องได้สัก 20
เฮ้ยข้างหลังมันมีที่หนึ่งนะข้างหลังเมื่อกี้
กล้องสไนคูณ10
เฮ้ยขอเลย
อ๋อ
<laughs> แย่งกันเล่นสไนอ่ะ
อะไร
ไม่นี่เล่นสไนชาร์จ
ไหนไหนต้องหลังไหน mark หน่อยโอ๊ยเราต้องเข้าวงเลยไปเข้าวงก่อนก็ได้
เมืองเมื่อกี้ไง
มึงมีกล้องทนายอะไรให้อ่ะ
กูมีกล้อง คูณ3เว้ยโมดแม่งโดน
ดี ไหนไหนไหนคุณสาวมีแล้ว
คูณ3อยู่ในกล่อง
ตัวหานี่ก็แหกปากไม่หยุด เฮ้ยมีเรือว่ะ
ร้องรำคาญที่หาย
เออ
หมกเท้าร้องอ่ะวิ่งวิ่งอยู่ เลือดหาย 108อ่ะ
เมื่อกี้มันกลางอันติมามันยังไม่ได้ทันได้จะได้ใช้สักนัดเลยสงสารสงสาร
เสือกเปิดอันตีเสียงดังก็น่ะ
ใช่วะ ไอ้เหี้ยมีคนมา
มด
คนบินมาเลย
แต่ว่าความนะมิสเตอร์ฟิล์ม
ใครมาปะ ของม่วงของม่วง ของม่วงของม่วง
คนละไหนวะเนี่ย
สองคนสองคน
เฮ้ยทางซ้ายมีตัวนึง
ม่วงไม่ได้เป็นปะแตก
ไป
ยิงโดนแปดไปสองนัด
สามคนสามคน
มาก่อน มาระเบิดช่วย ระเบิดผ้าระเบิดผ้า
โอ้ระเบิดไทยกระดอกเข้า เครื่องตัดหญ้า ดาวยังมาเครื่องตัดหญ้า
ทีหลังเอาทีหลัง
เฮ้ยตีนี้มาตีนี้มาตรงนี้ตรงนี้ ต้องงัดคนมาเลยละ เฮ้ยปืนมันรู้สึกทำไมมันไม่ลั่นวะ
ไม่ตีนู้นไม่อีกตีนู้น ด้วยสี่ตัวเลยว่ะ
โอเค หมดดิ
ตรงไหนมีกระสุนด้านในปะวะ
ไม่น่าเก็บ R301 เลย ไม่น่า วัดดูขึ้นมาดูอีกทีนึงมีออกอัพทองปะ
ถ้ามีก็ฟีนิกซ์แม่งไปเลย
ไม่นะเพื่อนยังไม่ตายยิงก่อน
ไม่เป็นไรพี่
มันแต่เพื่อนไม่ได้ออฟทองแล้วออฟฟ้า
ไม่มันกดไปละ ฟีนิกซ์แม่งเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันโดนที่นั้นเจ็บแล้ว 301ไม่ขี้กากใช่
ไปเปลี่ยน
สู้99ไม่ได้เลยนะ
เออ นี่ก็301
ข้างล่างไหนสีทอง
ไม่มีอะไรทองไว้เฮียเนี่ย อ๋อสโคปทอง
อ่ะมดยังไงเงียบไป
ครับ
เจอใครไหมล่ะ
เดียวเลย
ไหนไม่เห็นมีใครเลย
เพราะแรงไก่ผมไม่ต้องเรียกทุกคน
เก็บ PK ดีกว่า เวลาเก็บ R99 เอ้ย R301
ใครมีสุดทำไม
กูมีอ่ะแบ่งได้อยู่
ใช่
จบแล้วใช่ไหมมดตรงเนี้ยจะได้เข้าวงต่อนะ
อ่ะ ให้ได้แค่เนี้ย อยู่ตอนไหนแม่งมีน้อย
เหรอ
airdrop ว่ะ อ๋อนี่ไง
งั้นมั้งเป็นเลยงั้น
เห็นแล้ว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 มันหนีตีข้างบนลงมามั้ง
ไอ้ทีมไปไหนวะ
นี่บ้านนี้ไม่ได้พิมพ์
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเลยนั้นก่อนนะ
อะไรวะบั๊กเกม
ตายเลย
หนีตีบนมา
มวยกูยิงมันเกือบตายแล้วว่ะ
หนีตีบนมา
ไม่มีอะไรเลยไงวะ
เกาะอะไรไม่รู้จำไม่ได้หรอกฟ้ามั้ง ทีมแม่งซิปไลน์เท่มาก
มีคนอยู่ข้างใน
zipline กูตกมาข้างล่าง ลงข้างล่างก็ได้
นี่อยู่นี่
ถึงล่างอ่ะ แก
ใช่ เก็บชิปเพื่อนมัน
แตก
ใครอยู่ตรงนี้วะ จบยัง กูขึ้นไปหา โอ้ปลาปักกูอีก อย่างน้อยก็ลัดคืนมาได้วะ
โอ้
<laughs> ยอมเสี่ยงดาวขอลัดคืนก่อนไม่ได้ไม่ได้ให้เพื่อนไม่ได้
อะไรวะ
มันปาระเบิดปักฆ่าแล้วมันลงไปแล้วมดจะยิงมั้งใช่ไหมแล้วฆ่าก้มเอาลูกซองไปยิงแม่งเลย
โดนไปนัดนึงก็72อีกนัดหนึ่งมันก็ออกไปอ่ะลั่นไปแล้วอ่ะ ตัวกลายเป็นของตา
เล่นหุ่นยนต์แม่งดีอย่างงี้นะโหนไปไวมาไว สี่สควอต เนี่ยยิงกันอยู่นะไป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 
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ประมาณไหนวะ
ข้างซ้ายเอาข้างซ้ายก่อนดีกว่าเอาข้างซ้ายก่อน
เอาโอ้ย zipline ไปขวาละ
เอาข้างนี้ยิงอยู่ดีกว่ามันจะประมาทกว่าข้างนี้ยิงอยู่
รอกูด้วยดีไหม
ผมนี่โหนไป
ยังไงนี่เจอละ อัดไปเด้อ ซ้ายมีซ้ายมีไม่ได้พิม
นะสองคน โอ้โหไม่มีชิปนี่หว่าว่าแล้วทำไมแพ้ แม่งสับต่างกันมากอ่ะมันไปชุบเพื่อนมันมั้ง
แม่ เอาทุกใบกว่า
แม่งเอ้ยโชกลูกซองลืมไปว่ามีไม่มี ว่าอยู่ทำไมมันสับแม่งมันยิง3นัดข้าเพิ่งยิงได้แค่2อ่ะยังชักนัดที่2อยู่เลย แม่งยิงนัดที่4อ่ะ
มีเกาะทองตัวหนึ่งนะ
ใช่เวทเกาะทองแล้วก็ผัดเฟเดอร์เกาะแดงมั้ง
เกาะทอง
เกาะทองโดนไป82เมื่อกี้ตอนฆ่าโหน
หลายตัวเว้ย
เกาะแดงเกาะแดงร่วง
โอ้ยขอโอ้โหแม่งชัก
ตัวนึงอ่ะ
เฮ้ย มึงหนีทำไม
นี่ไอ้เชี่ยนี่น้องอัพทองไอ้สัตว์หมวกทองด้วย
ว่าแล้วมันไม่อยากตังแล้วป่ะ อยากให้รู้นี่เอง
ใช้แม่งแล้วลูกซองแม่งไม่มีโชคห่วยแตกชิบหาย
มีศูนย์ในอีกวะบอส
ไม่มี
คนมานี่หว่าทางเนี้ยมีคนกำลังวิ่งมาเนี่ย152ไลน์เจ็บ145หุ่นยนต์เจ็บตัวโดน ทางนี้ วิ่งมาดาวแท้ๆมึงนี่ สไลด์ดิตุ้งไม่โดน ตุ้งไม่โดนขอ reload ก่อนเล่น snipe อยู่ <laughs> โอ้ เล่น snipe อยู่อ่ะ เจ้า hip fire โดนด้วยหน่อยอยู่ไหนวะตีสุดท้าย อันนี้แหละ
มีสไนอีกไหมมีสไนอีกไหม
มด
เราใช้สไนกันทั้งปีเลยวะ
เข้าวงมา
ตอนนี้ใช้สไนกันทั้งปี
airdrop มดไม่เก็บห่วยแตก ไม่มีประโยชน์ เราเกาะแดงกันหมดแล้ว
เกาะแดงอะไรแม่งเกาะทอง
เกาะทองดีกว่าเกาะแดงนะบอสนะ เนี่ยเกาะม่วง
อ๋อมันไอ้นี่เร็วใช่ไหม
เออมันฮิวเร็วมันสำคัญกว่า ข้าชอบเกาะทองมากกว่าแล้วแต่ว่าเล่นตัวอะไรถ้าเล่นไล่ลายอย่างเงี้ยก็เกาะแดงดีกว่า พวกเวทกับ Pathfinder เกาะทองดีกว่า อยู่ไหนกันกำลังขึ้นมาหา ยิงมังกรเล่น อยู่ไหนวะ
ยิงผัดไปเรื่อย
เอ้ยเจอตัวนึง
เอาดิไอสัตว์แลกกันปะล่ะแลกกันปะล่ะชาร์จเหรอ Pathfinder down ราวสองนี่เข้าเลยก็ได้มั้ง
บินมาเปล่า
มึงโดนไรเฟิลกูแน่มึงอยู่ไหน
เอา snipe จบ
snipe จบ
snipe อย่างเดียว
อยู่ข้าเนี่ยเสียงอยู่ข้า
นู่นมิสบิน
snipe จบใช่ไหม
หลังนี่หลังนี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ชุบกันแล้ว
snipe จบ snipe
รอดไปตัวหนึ่ง
เร็วนั้นตัวเดียว
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้
snipe จบ
เฮีย กล้องคูณ6มันขับคูณเป็นคูณใกล้ไม่ได้มันเล่นระยะใกล้มันก็ลำบาก
ไอ้เหี้ยกูอยากจะชอบแล้วว่ะไอ้เหี้ย snipe เนี่ย แม่งยิงตรงนี่หว่า
ตรงไกลเท่าไหนก็ตรง
เออมันไม่มีย้อย
ไกลแค่ไหนคือตรงอ่ะ ไกลแค่ไหน
3,700อ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่
คิดดูอ่ะ 3,700